สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fun to Earn Channel ที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับโลกของ Metaverse GameFi Blockchain และ Crypto มาให้เพื่อนๆรับทราบกันครับ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Kryptomon เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ วิธีการ Play to Earn ของเกม Kryptomon นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นส่วนแรกนะ จะเป็นการรับรางวัลจากการเล่นในเฟสของ Tamagotchi ของโปรเจกต์ Kryptomon นะครับ เราสามารถ earn จากโปรเจกต์ Kryptomon ได้แล้ว ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการทำเควสประจำสัปดาห์ ถ้าใครเข้ามาในเกมใหม่ๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีปุ่มแปลกๆด้านด้านขวานะครับ นี่เลยกดไปนะครับ นี่จะเป็นปุ่มกดเพื่อดูเควสประจำสัปดาห์นี้นะ ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์จะมีทั้งหมด สิบ เควสนะครับ ก็ได้นำเสนอรายละเอียดไว้แล้วเนาะในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้นะ วันนี้เราก็จะมาบอกกันนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีเควสอะไรกันบ้าง เราจะวางแผนทำเควสกันอย่างไรดีนะครับ แต่ก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเควสเนี่ยต้องทำเป็นลำดับนะครับ เมื่อทำเควสที่หนึ่งเสร็จแล้ว จึงจะเริ่มทำเควสที่สองได้นะ สำหรับเควสแรกของสัปดาห์ที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็นเควส ribbon ห้าชิ้น ribbon ก็จะอยู่ที่นี่เลยนะ ตรง toy นะครับ นี่คือ ribbon นะ ใส่แล้วก็จะเพิ่มค่าความสุขหรือ happiness นะครับ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นถ้ามีแล้ว เควสก็จะสำเร็จทันทีนะครับ ต่อไปเป็นเควสที่สอง ให้เปิดกล่องบรอนซ์หรือกล่องทองแดงเนี่ยเก้ากล่อง เควสนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า เวลาเรากดรับกล่องเนี่ย ถ้ามีคริปโตมอนหนึ่งตัวจะกดรับได้วันละแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเควสนี้ถ้าเกิดมีคริปโตมอนตัวเดียวก็อาจจะต้องใช้เวลา สาม วันในการทำให้เสร็จนะครับ หรือว่าพอมีทุนและอยาก รีบทำเควสหน่อยก็อาจจะเปิดกล่องบรอนซ์ไปนะครับ ส่วนเควสที่สามนะครับ เป็นเควสที่ให้กินแอปเปิลสิบครั้ง นี่เลยครับแอปเปิลก็เป็นอันนี้เลยนะ อันแรกเลยเนี่ย แต่แต่ละครัวก็จะมีค่าความอิ่มที่ได้จากแอปเปิลต่างกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเควสอาหารเนี่ยทีหลังนะครับ ในคลิปต่อๆไป เควสที่สี่ คือเควสที่ให้เรา train ค่า resistance ของคริปโตมอนเนี่ยสิบครั้ง ค่า resistance ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กด train แล้วก็อันสุดท้ายเลยขวามือสุดนะ เป็นการเพิ่ม resistance ของคริปโตมอนนะครับ และเควส ที่ห้านะครับ ก็คือให้อาหารที่คริปโตมอนไม่ชอบ ห้า ครั้ง อ่า ซึ่งรายละเอียดใครไม่รู้ต้องทำยังไง จะให้อาหารที่ไหนดีเนี่ย เดี๋ยวเรามีคำตอบให้ในคลิปต่อไปนะครับ เควสที่หก ให้ยาคริปโตมอน สิบห้า ครั้ง เขาก็จะใช้คำว่า heal นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย heal a kryptomon fifteen times ก็คือใช้เนี่ยครับ กดตรงกลางเนี่ยนะ help แล้วก็ ให้ยาอะไรก็ได้นะครับ สิบห้า ครั้ง ก็จะสำเร็จเควสนี้นะครับ ซึ่งเควสนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ทำไป สิบสอง ครั้งจาก สิบห้า ครั้งแล้ว เควสที่เจ็ดนะครับ ให้ให้ของเล่น Kryptomon สิบ ครั้ง นี่นะฮะ ของเล่นอะไรก็ได้นะ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรามี Kryptomon สองตัวนะครับ เราจะสามารถ ทำเควสเสร็จได้เร็วขึ้นนะครับ ในบางเควสนะ ส่วนเควสที่แปดนะครับ ก็เป็นเควสที่คล้ายๆกับเควสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ ให้เปิดกล่อง silver หรือกล่องเงินนะครับ หนึ่งครั้ง อันนี้เลยนะ เปิดแล้วก็จะสำเร็จเควส เควสที่เก้าคือการมี Starfish ห้า ตัว ไหนดูก่อน <laughs> ซึ่งไอเนี่ย Starfish ก็คือตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเราจะได้เป็นของรางวัลจากเควสก่อนๆหน้ามาด้วยนะ ส่วนเควสที่สิบก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ เราเนี่ยคงสถานะความรักของ Kryptomon เอาไว้ที่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ดูที่ค่า love เนี่ยนะ บนสุด ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าคงค่านี้ไว้ได้เกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะสามารถรับของรางวัลของเควสที่สิบไปได้เลย อย่างที่รู้กันนะครับว่าเราสามารถ earn เหรียญเคมอนจากโปรเจกต์ Kryptomon ได้แล้ว โดยการทำเควสที่ห้าและเควสที่สิบ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเควสที่ห้า เควสที่สิบ คืออะไรเมื่อกี้ฟังไม่ทันนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ แล้วทีนี้เราก็เลยต้องมาคิดนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะสามารถทำเควสที่ห้ากับเควสที่สิบเสร็จได้ไหม เควสแต่ละเควสเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ถ้าคุ้มค่าที่จะเปิดกล่องเงินนะนะ เพราะปกติเราจะไม่ได้นะครับ อันนี้จะได้มาจากกิจกรรมพิเศษนะ ถ้าคุ้มค่าที่จะเปิดเราทำถึงเควสสิบได้ก็ควรจะทำนะครับ แต่ถ้าไม่คุ้มค่าเนี่ยก็อาจจะเก็บไว้รอทำสัปดาห์ถัดไปนะ ส่วนใครที่ทำเควสสัปดาห์ที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ คุณก็มีโอกาส earn เคมอนนะ หรือว่าได้รางวัลเป็นเหรียญเคมอนได้นะครับ โดยมากดที่ตรงนี้นะ ด้านขวามือบนสุดนะครับ เป็นรูปหน้าคริปโตมอนนะ กดเข้าไปแล้วกดเคลมนะครับ ก็จะมีนี่รางวัลที่เราได้นะครับ เหรียญเคมอนอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งใครที่ผ่านเควสห้าของสัปดาห์แรกก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญเคมอนประมาณ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าใครผ่านเควสที่สิบเนี่ยก็จะได้รับเคมอนไปอีก สามร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยห้า จากเควสที่ห้านะครับ เป็นไงบ้างครับ ปริมาณรางวัลเนี่ย <laughs> เป็นที่พึงพอใจของทุกคนไหมครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Fun to Earn ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ